ฮัลโหลทุกคนมาดูรถเข้าใหม่กันนะคะ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ แบบเรียวๆ สุดๆ คันนี้เป็น Mazda 2 S Leather เครื่อง 1,300 cc รถปี 2020 นะคะ จะบอกว่าคันนี้นะเพิ่งเข้าเลยนะคะ หล่อจริงๆทุกคนนะคะ เป็นรถสีเทา กระจังหน้าโฉมใหม่ปี 2020 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สเกิร์ตนะคะของ Drive 68 นะคะ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยค่ะ คันนี้ได้ล้อเดิมนะคะของศูนย์ Mazda เป็นล้ออัลลอยนะคะทุกคน กระจกด้านข้าง ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเป็นไฟเลี้ยว LED ด้วยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ 4 ประตูนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ เพิ่มความเท่นะคะ และให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะ ทั้งชุดเลยเป็นของ Drive 68 นะคะ มีสเกิร์ตปลายท่อคู่ให้ เซ็นเซอร์ให้ 4 ตำแหน่งนะคะ ได้กล้องหลังอีก 1 ตำแหน่งด้วยนะสำหรับภายในนะคะ ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่เพื่อนๆเห็นว่า อุ๊ย มันกว้างแล้วนะ มีแผ่นรองยางให้ด้วยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลยจะช่วยแบบทนุถนอมรถของเราได้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ Mazda เขาให้มาอีก นี่นะคะ ดึงตรงนี้นะคะ พับเบาะไปได้อีกนะคะ แถมยังพับแยกได้ด้วยนะสำหรับใครที่มีสัมภาระนะคะ ที่แบบว่าต้องใส่เยอะๆนะคะ ดันเบาะลงไปได้เลยนะคะ มาดูกันตัว S Leather นะคะ ต่างจากตัวที่เป็น Sky High Connect Sky Active ยังไงเนี่ยค่ะ S Leather เขาจะมีเสน่ห์ภายในตรงนี้เลยทุกคน กระจังหน้าเท่แล้วนะคะ ภายในเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสลับ Alcantara นะคะ เป็นเบาะสีจะพูดว่าไงสีเทานะ เทาแลมโบ <laughs> ที่รู้จักกันเลยนะทุกคนนะคะ ง่ายๆประมาณนั้นเลยจ้านะคะสะอาดสะอ้านมากไม่มีอะไรใดๆชำรุดนะคะ เพราะตั้งใจคัดคุณภาพพรีเมียมมาให้นะคะ นี่ค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันกับด้านหลังเลยนะ นี่รถก็โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยจ้า สวยมากๆ โอเค พร้อมแล้วนะคะ มาขึ้นรถกันค่ะ คันนี้นะคะพลอยก็ ขับมานะคะ จอดตรงนี้จะบอกว่าแค่ ชั่วขณะหนึ่งจะบอกว่ารถนุ่มนิ่มมากทุกคนนะคะ เป็นรถที่แบบฉันอยากออกทริปจังเลยอยากเดินทางนะ คือภายในแอร์เย็นฉ่ำนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ทั่วคันระบบรักษาความสะดวกนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พวงมาลัย คันนี้จะได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ มี cruise control ให้ขับรถไกลๆต่างจังหวัดเพื่อนๆสามารถเซตความเร็วไว้ได้นะคะ จะได้ไม่โดนปาปารัสซี่ถ่ายรูปเอานะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ที่พวงมาลัย เปลี่ยน track ต่างๆได้นะคะ ขึ้นมาปุ๊บเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ รับสายวางสายได้เวลามีสายเข้านะคะ คันนี้เป็นรถปี 20 นะคะ ไมล์วิ่งไป 80,000 ถือว่าเป็นรถใช้งานกำลังดีทุกคนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ คันนี้ได้จอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอเดิมๆเลยนะคะ สามารถใช้งานนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะคะ จะไปได้ทุกโหมดนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่า จอนะคะเชื่อมต่อกับตรงนี้ได้เห็นไหมคะ ปรับเสียงได้ ปรับเสียงได้ ตรงนั้นยังไม่พอนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรามี Control Center ให้เล่นตรงนี้ให้นะคะ สามารถหมุนใช้งานได้ง่ายเลยสำหรับใครที่ชอบรถที่แบบ ฉันฝันอยากมีรถออปชันเยอะๆนะคะ ที่ผ่อนสบายๆ ไม่เกิน 6,000 มีไหมคะ นี่คันนี้เลยนะคะแอร์ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หมุนได้เลยนะคะ หมุนปรับ temperature ทิศทางลมแรงลมได้หมดเลยค่ะ ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless นะคะ ที่มีมาให้ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ตรงนี้เลยค่ะ สามารถกด Unlock นะคะ ทุกอย่างนะคะ ภายในรถได้นะคะ ล็อกประตูได้หมดเลย นี่ค่ะ มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะสำหรับเกียร์ถอย ให้ดูกันว่าเรามีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ มีเก๊ใส่ของมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ภาษีพรบนะคะ ต่อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไฟนะคะเปิดทีเดียวได้ 3 ดวงแบบนี้นะคะ ม่านบังแดดมีกระจก สไลด์เปิดปิดง่ายๆค่ะนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับคันนี้นะ นี่มี Navigator ด้วยนะ กดปุ๊บนะคะ ก็จะมี Navigator เข็มทิศขึ้นมาให้เราได้อำนวยความสะดวกนะคะ เพื่อการเดินทางที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ตั้งใจคัดมาให้นะคะ เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ ต้องขออภัยในความฝุ่น <laughs> นะคะ used car ของจริงอ่ะทุกคนนะคะ เป็น used car ที่พรีเมียม ทุกระบบพร้อมใช้งานนะคะยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ดูกันจนจบนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ Mazda 2 S Leather เครื่อง1,300ปี 20 ค่ะ ราคาพิเศษเพียง 419 นะคะ ผ่อนไปประมาณ 6,000 บาทค่ะ